เมี่ยงนาคูค่ะพี่น้อง 23 สิใส่บักนาวลงไป ใส่พริกป่นจักหน่อย จักหน่อยพอเด้อ ย้ำว่านิดเดียวพอนะ ของแท้ต้องมีตอนปลาแดกเด้อ ฉีกตอนปลาแดกก่อนนะครับแรก นี่ ครั้งแรก บ่ได้ครั้งแรกหลายเทื่อแล้ว ฉีกตอนปลาแดกนี่ ตัวไป แซ่บ ใบชะพลู โอ้ย แซ่บ ปลาแดก ต้วยกับหมากอีหยังล่ะนี่ หมากอีหยังนี่ เขาฮ้องหมากหยัง แซ่บ เมี่ยงนาคูมันก็ต้องหมากเดื่อ กัดออกมามันสิเป็นจั่งซี้ โอ้ย แซ่บ ดีจ้า ดีจ้า อยู่จังหวัดอะไรคะ สกลนครนี่ล่ะ อยู่สกลนคร สวัสดี 77 คนด้วยจ้า สุขสันต์วันเด็กนะคะ วันนี้ใครเป็นเด็กบ้าง มาสิกินพริกให้นี่มา เอาจริงก็บ่ได้อยากกินปานใดเด้ มันมีสารฆ่าแมลง ขอหน้าจอ 25,000 ยายสิกินเมี่ยงกับหมากพริกให้ ได้ไหมอ่ะ 25,000 หัวใจได้บ่ ขอกันส่ำนี้ได้บ่ สิบ่ขอไปกว่านี้ อะโวคาโดก็อยาก แต่กินมันโลดล่ะ อยากหยังก็กินมัน พัดยังบ่ทันสุกเด้สู สิเอาไปตากแดดไว้ก่อนบ่วะ สุกบ่สุกก็ซ่าง กูหิวแล้ว <laughs> 10 เม็ดทีเดียวบ่ได้ดอก ยายสิตายก่อน ยายเผ็ด กูก็เผ็ดอยู่เด้สู บ่แม่นว่าบ่เผ็ดเด้ แต่กูกินซื่อๆ กูอยากได้ยอดวิวซื่อๆ เด้ล่ะ เออ สูก็อย่าเฮ็ดบาปกูหลาย <laughs> เนาะปื้อ ยายเจ้างามขึ้นทุกมื้อเลยว่ะ มื้อนี้งามเป็นพิเศษแม่นบ่ วันเด็กเด้มื้อนี้ มึงอย่าย้อง มึงอย่าย้อง กูสิบ่ซักเสื้ออีห่ามึง สูอยู่ซื่อๆ สูอยู่ซื่อๆ กูแฮ่งอยากเป็นเหลิงอยู่เด้ คันยามไผย้องหั้นนะ กินบักพริกให้เบิ่งแนวนี่ สิกินอยู่เนี่ย ปื้อ ขอหน้าจอจัก 25,000 ก่อนเร็วๆ เอาเคาะ เอาเคาะ พักเคาะนะ หมากอะโวคาโดบ่ได้สุกเด้นี่สู หักเนียงกินยาก สิรอมันสุก โอ้ ใจขาดตายพอดี ไปตลาดหล้า ไปสายหน่วยสุกเขาซื้อหมดแล้ว เหลือแต่หน่วยบ่สุกหามานี่ จักแม่นหยัง หยังวะ ร้านก็ได้ แต่แซ่บแต่ยาก ใครก็ไม่ดีดปากอยู่ฝน อันนี้เก็บไว้ให้มันสุกก่อน ถ้ามันสุกก่อน ห้ามเนี่ย โอ้ย จะระเบิดยิงกัน เดี๋ยวจักมื้อกูสิยิงเครื่องบินเนี่ยดอก รำคาญ ก็มันนั่นมันอยากได้บ้านใกล้สนามบินบ่ เดินทางสะดวกเพิ่นว่า เบิ่งยากูโลดสู อ๊าด แม่นอิหยังกะดอกกะเดี้ย กินเลยล่ะ สิกินเทื่อเดียวเลย สิกินแค่สองเวลาเท่านั้น ยาต่อไปนี้ สิบ่กินสามเวลา กูอ้วนย้อนกินข้าวกินยานี่ล่ะ อีหลี อ่ะ มา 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 2 เม็ดก่อน กับปลาแดก สิฉีกปลาแดกให้เบิ่งพร้อม ฉีกปลาแดกพร้อม ว่า ปลาแดกกับบักพริกหนูว่ามันเข้ากันอยู่แล้ว บ่ต้องห่วงสู ปลาแดกนี่มันปลาแดกดิบหรือปลาแดกสดวะ โอ้ย กินโลดละบ่รอละ อ่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า กินเลยเด้อ <laughs> บ่รอแล้ว อีกมากนะ บ่แม่นหยัง ใส่พริกป่นไปแล้วมันบ่เผ็ด มันยังบ่สุกฝน สิตากแดดไว้อยู่ หาลางเทื่อมันสุก มันหยังมื้อนี้ เครื่องบินคือหลายแท้ บ่แม่นหยัง บ่มีผักกินกับ บ่แม่นหยังดอก แซ่บ <coughs> สวดมนต์ 6 โมงแลงจ้า ฝน ถ้าแม่นกูสวดมนต์กูก็ด่ามึงได้เด้อฝน กูบอกมึงก่อนเด้อ <laughs> แซ่บอีหลีพี่น้อง เมี่ยงนาคู โอ้ย หาลืมถ่ายอัน <coughs> ลืม อยากไปสวรรค์บ่ยายถึงสวดมนต์ เตรียมตัวตาย เขาเรียกเตรียมตัวตาย กำหนดทิศทางตายได้ การสวดมนต์ เฮ็ดกรรมฐาน ฝึกกรรมฐาน คนเฮานี่ เกิดไปตามกรรม ก็คือชาติที่แล้วนี่กำหนดบ่ได้ กำหนดจิตไม่ได้ว่าจะเกิดมาเป็นอะไร แต่ว่าชาติหน้านี่กูสิกำหนดเลยว่ากูสิเกิดไปเป็นคนรวยหรือเกิดเป็นคนสวย สูถ้าเบิ่งโลด ว่าซั่นเถาะ ก็เลยสวดบ่ดอกจริงๆแล้วคืออยากได้เงินเดือนซื่อๆล่ะ อยากให้ผัวเปย์เป็นเดือนเป็นเดือนจั่งซี้ก็เลยสวดมนต์มีหยังดอก ปลาแดก ปลาแดกรสชาติเป็นจั่งซี้นี่เอง ใส่ช้อนตักแล้วกันเพราะว่า หมักเดียวมันน้อยโพด ครับ ข้อยอยากได้ไปซื้อเลยหน้าบิ๊กซี ซึ่งแบบอร่อยมาก <laughs> คือจริงนะวันนี้หนูอยากกินตะลิงปิงนะ เดี๋ยวตอนเย็นจะไปเดิน งานกาชาดจะไปหาตะลิงปิงกิน ตัดทำไมย่ายไปทันบอตัด จงให้มันยาว พระเจ้าเป็นว่าพี่ไอริสวะ กินปลาร้าดิบด้วย แต่ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคน เรามีอัลฟา อ๋อ เผ็ด เผ็ดแต่อร่อย แซ่บ <coughs> เอาไว้ผัวมาถ่ายมันบอก <coughs> สร้างอย่างเดียวมักพริกนี่ กินแล้วมันจาม แซ่บ ขอบคุณค่ะพี่เอริส ไปแล้วเยอะย่าย ฝน คันสิไปบ่ต้องบอกมันใจมันหาย คันมาบอกได้อยู่ แล้วคันสิไปรีบไปได้บ่ มันทำใจบ่ได้ไหม ขอบคุณค่ะพี่ไอริส ขอบคุณเมียพี่ไอริสด้วย บ่ขอบคุณเมียแหละบ่แล้วคุณใส่บ่ <laughs> เปจนกว่ากูสิบอกว่าขอบคุณเมียพี่ไอริสนะสิวะ โพดโพยเลยเนี่ย โอ้ย ไปหาหมอมื้อนี้หมอว่าโรคผู้เฒ่าเด้ครับเนี่ยท่าน หมอให้ได้ยังเว้าจั่งซี้ยังทำลายจิตใจกูคักแท้ กูออกจะสีชมพูพิงไปป่านเนี่ย โรคผู้เฒ่าได้ครับว่าซั่นโรคอันเอ็นยึดนะ แต่ไม่ใช่โรคร้ายแรงอะไรมา รักษาหายนะพุ่นว่ากูฮู้อยู่แล้วว่ารักษาหายกูจึงไปแล้วเนาะ <laughs> เมียไม่อยู่ ไปไหนอ่ะ พี่สะใภ้หนูไปไหนอ่ะ โรคเอดส์บ่ยายอีห่ามึง ถ้ากูเป็นอีหลีกูสิหาว่ามึงแช่ง อีห่านี่ มักนาวก็จะแม่นบ่ได้เรื่องเนาะ โอ๊ย สะใจอีหลีมื้อนี้แหม เลิกติดตามเด้อซั่นไหมมึงอย่าวางซั่นไหมล่ะ ถ้ามึงเลิกติดตามมึงก็บ่ครบล้านแล้วเนาะอีห่ามึง ถอดวิกด้วยเด้อยาย กูบ่ถอดปิดหัวไป วิกอีหยังสิงามปานนี้เนาะมึง อ้าย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ บ่เห็นบ่ใส่เสื้อแขนกุดอยู่นี่ ตากแดดแล้วสุกแล้ว สุกแล้วอะโวคาโดสุกแล้ว ตากแดดแล้ว มากินให้อิ่มซะว่าซั่นอย่าหาเล่นว่าซั่น ยากอีกแล้วยากนำไทบ้านอีกแล้ว จักยากหยังนำเขาเด้เดี๋ยวนี้ท้องก็ท้องเขาเด้เดี๋ยวนี้ ยังบ่สุกดอกแต่กูหักพี่กินสู กูอยาก ดีกว่ากินขนมเค้กวะ <laughs> มื้อวานนี่กินเค้ก เค้กแครอทบ่แซ่บ บ่คืออยู่สวีเดน แซ่บซุอย่างเค้กสวีเดน บ่มีไผจ่ายตั๋วเครื่องบินให้ไปเที่ยวอีกบ่วะ อยากไปขี่รถเล่นเลาะ ไปแบบฟีลแฟนเด้ไปแบบฟีลแฟนเด้ไปผู้เดียวกูก็บ่ไปเด้ เนาะ เผ็ดไหมคะเผ็ดจ้า ไปแล้วเด้อพุ่นนะ มึงสิไปตายทางใดก็ไปเถาะฝนกูรำคาญมึงแล้ว ไป อยู่ก็บ่ได้มีประโยชน์ประหยัดหยังดอกมึงน่ะหิไป ไปไกลๆกู คนมันบ่มีใจน่ะสูล้างไว้ก็บ่มีประโยชน์ ไปตายทางใดก็ไปฝน หน้าเนียนสวยมากใส่ฟิลเตอร์ เบิ่งสิเปิดให้เบิ่งหน้าจริงเนี่ย เนี่ยหน้าจริง เห็นปะ เอาแต่ความเนียนออกซื่อเด้อ กลับมาคือเก่า <laughs> โอ้ อันนี้มัน เอา อันนี้มันฟิลเตอร์ อันนี้มันฟิลเตอร์เนาะ แอป เขาฮ้องหยังวะ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์หน้าสวย กดรายงานเด้อยาย ว่าซั่น <laughs> เอาแม่ ฝนมึงกดแม่ เอาแม่ คันมึงสิใจดื้อใจจืดใจดำเฮ็ดกับกูได้ มึงเอาแม่ ติ๊กต็อกเขาบ่แบนกูดอก แต่กูสิเบิ่งน้ำใจมึงซื่อๆ อีฝน เออ กูสิเบิ่งมึงซื่อๆ ว่าใจมึงน่ะมันหินทมิฬขนาดใด ติ๊กต็อกเนี่ยเขาปกป้องกูอยู่แล้ว หน้าจริงก็สวยมากค่ะ ว่าซั่น แม่เป็นคนสกลบ่ แม่นคนสกลนี่ กินเมี่ยงนาคูเห็นบ่เนี่ย จ้า บ่นะ สวดมนต์ยังไง เอาอีกแล้ว กินอะไรคะ กินเมี่ยงนาคูค่ะ อิ่มแล้ว พอแล้ว แซ่บอยู่ มันหัก อยากกินกับหมากม่วงสิ จ่งไว้กินกับหมากม่วงต่อ งั้นไปซื้อหมากม่วงกับหมากสาลี่ปิง โอ้ย กับหมากอันตะลิ่งปิง เตรียมน้ำลายโยนไปโลดสู <laughs> แม่นบ่ยาย แม่น กินนม น้ำเต้าหู้บ่ได้เด้อ ถ้ากินพวกปลาแดกต้องกินนมงัวเท่านั้นเด้อ มันสิเฮ็ดให้อัน ล้างคราบแบบกำมะถัน กลิ่นคาวต่างๆ หรืออันนี้ก็ได้ อัลฟาคลอโรฟิลล์นี่ก็ได้ กินเข้าไปแล้วล้างคาวเลย บ่ต้องกินกาแฟตามเลย ผมเป็นคนบึงกาฬครับ ที่วัดหนองเผือนาเหรอคะ วัดป่าสุทธาวาสก็มีนะ หลวงปู่มั่นนะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ ติดต่องานหน่อยยายว่าซั่น งานละล้าน มึงเอามาโลด มึงจ้างเลยฝน กูคิดแพงพิเศษเลยสำหรับมึง